ได้ได้ได้ อ้าว
นะ ก็ทุกคนก็ได้ทำเดี๋ยวให้ท้ายคาบให้มาส่งเอา
โอ้โห
ลายเซ็นน้องสาวอ้ำนะคะ
ทำงานดีกว่า ต่อเลย
อ้ำอายุ 42 แล้วครูเพิ่ง 30 เอง
ไม่เชื่อครับ
<laughs> ถึงน่าจะไปก่อน
ไม่เชื่อครับ ไม่เชื่อครับ
ต่อไปเราก็จะพูดถึงหัวข้อที่2นะคะ คือเรื่องของต่อมไร้ท่อ นะ ต่อมไร้ท่อหมายถึงอะไร ใครทราบบ้างไหมคะ
สัปดาห์ที่แล้ววันที่เท่าไหร่อะที่ทำไอ้นี่
ถูกต้องค่ะไม่มีท่อ
แบร์
มีใครรู้บ้างไหมคะว่าในร่างกายเรามีต่อมไร้ท่อ
วันที่เท่าไหร่นะ สัปดาห์ที่แล้วที่ทำไอ้เนี่ย
อะไรบ้างที่เป็นต่อมไร้ท่อ อะไรนะ
วันพฤหัสวันศุกร์
เยอะมากอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่น
วันศุกร์วันศุกร์ใช่ไหม 14
ถ้าใครอัณฑะคือต่อมไร้ท่อ อัณฑะถูกต้องค่ะ เป็นหนึ่งในต่อมไร้ท่อด้วย มีอะไรอีกไหมคะ เยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวเราจะได้มารู้จักว่า แต่ละต่อมไร้ท่อมีอะไรบ้าง ในร่างกายของเรา แล้วเกี่ยวข้องกับการทำงานการดำรงชีวิตของเราอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นก็มาดูก่อนว่าความหมายของต่อมไร้ท่อจริงๆคืออะไรนะ อย่างที่เพื่อนบอกค่ะ เป็นต่อมที่ไม่มีท่อ แล้วก็ทำหน้าที่ในการสร้างสารเคมีที่เราเรียกว่าฮอร์โมนนะคะ สารเคมีนี้ก็จะถูกลำเลียงไปมีผลต่อการทำงานของอวัยวะ เราเรียกว่าอวัยวะเป้าหมาย ก็คืออวัยวะเฉพาะเจาะจงไปเลยนะคะ สารที่มันสร้างเนี่ยจะถูกลำเลียงผ่านระบบหมุนเวียนเลือดนะคะ ไม่ใช่ลำเลียงผ่านท่อน้ำเหลืองนะคะ ลำเลียงผ่านหลอดเลือดนะ ในหนังสือก็น่าจะมีบอกเนาะใช่ไหม ทีนี้เราได้ยินคำว่าต่อมไร้ท่อแล้วก็ มันก็จะมีอีกต่อมหนึ่งคือต่อมมีท่อนะคะ ตรงนี้นะPowerPoint นี้นักเรียนจะได้ใน Classroom แต่ว่าเดี๋ยวครูจะทำให้เสร็จเรียบร้อยทั้ง 4 หัวข้อนะคะ คาดว่าน่าจะ 2-3 วันนี้แหละจะเสร็จแล้ว จากนั้นครูก็จะเปิดการขายอย่างสมบูรณ์ ใครโอนก่อนก็ได้ก่อน ไม่มีใครโอนตังให้ครูเลย ทีนี้
ตรงแนวโอนให้
รูปแบบนะคะ ถ้าเราผ่าโครงสร้างของต่อมไร้ท่อ exocrine exocrine นี่ก็คือต่อมไร้ท่อ ส่วน endocrine คือ เอ้ยขออภัย exocrine คือต่อมมีท่อนะคะเห็นไหมมีท่อออกมานะคะโดยตรงแต่ว่า endocrine ก็คือต่อมไร้ท่อก็จะเป็นกลุ่มเซลล์ทำหน้าที่ผลิตสารจุดดำๆนี่คือสารที่มันผลิตนะคะแล้วสารนี้ก็จะเข้าไปอยู่ในหลอดเลือดหลอดเลือดก็จะหมุนไปเคลื่อนที่ไปยังอวัยวะเป้าหมายตามระบบหมุนเวียนเลือดนะคะ exocrine คือมีท่อ endocrine ไม่มีท่อนะคะไร้ท่อมีท่อคืออะไรบ้างคะใครรู้บ้างต่อมมีท่อ มีที่ไหนบ้าง ต่อมน้ำตาต่อมน้ำลายนะแล้วก็ที่กระเพาะเราก็มีนะต่อมมีท่อที่จะหลั่งน้ำย่อยออกนะคะ อันนั้นก็ยกตัวอย่างทีนี้เรามาดูว่าการกำเนิดนะคะ กำเนิดจุดเดียวกันก็คือเยื่อ บุเหมือนกันแต่ว่า ขั้นสุดท้ายของไม่มี ขั้นสุดท้ายของต่อมมีท่อต่อมไร้ท่อเนี่ยตรงบริเวณนี้จะหายไปนะคะท่อจะหายไปก็จะกลายเป็นกลุ่มของเซลล์หนึ่งกลุ่มแล้วก็ล้อมรอบด้วย เส้นเลือดฝอยนะคะล้อมรอบด้วยเส้นเลือดฝอย นี่คือข้อแตกต่างระหว่างมีท่อกับไม่มีท่อนะคะจุดกำเนิดเดียวกันคือเยื่อบุ นะวันนี้ขาดคนเดียวเองใช่ไหมคะ
นิชาลาป่วย
ขาดคนเดียวเนาะลาป่วย โอเคผ่านนะคะอันนี้คือ เซลล์ที่ หลั่งนะตรงนี้เซลล์ที่หลั่งก็จะอยู่เป็นกลุ่มก้อนนะคะหลั่งสาร ต่อมไร้ท่อของมนุษย์มีอะไรบ้างก็ตอบไปแล้วเนาะเราก็ช่วยกันตอบแล้วนะคะมีประมาณ13ประมาณนะ อันแรก เมื่อวานก็คาบที่แล้วเรียนไปแล้วก็คือต่อมพิทูอิตารีนะต่อมใต้สมองนะคะก็คือต่อมไร้ท่อเหมือนกันนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเรียนว่าต่อมเหล่านี้สร้างฮอร์โมนอะไรบ้างนี่คือหัวข้อที่เราจะเรียนเวลาเราเรียนไปแล้วเราก็ย้อนมาคำถามนี้ถ้าเราตอบได้ก็เราก็มีอนาคตอันสดใสนะคะ <laughs> ก็คือทำข้อสอบได้นะ แล้วฮอร์โมนที่สร้างจากต่อมไร้ท่อเนี่ยไปมีผลต่อการทำงานของร่างกายอย่างไรก็คือหน้าที่ของฮอร์โมนนะคะสรุปแล้วต่อมไร้ท่อแล้วก็เนื้อเยื่อที่สร้างฮอร์โมนเนี่ยมีทั้งหมด13นะคะดังต่อไปนี้นะเริ่มตั้งแต่หัวนะคะตรงบริเวณหัว ไฮโปทาลามัสนะคะไฮโปทาลามัสเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของสมองแล้วก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อเยื่อสำคัญนะคะเพราะว่าจะผลิตฮอร์โมนประสาทนะส่วนที่สองที่รู้จักไปแล้วคือ pituitary gland นะคะเฮ้ยครูหายไปเปล่า pituitary gland ของครูอ๋ออยู่ที่ลำดับที่8มันไม่ได้เรียงขออภัยเราดูตามนี้แล้วกันเนาะต่อไปถัดลงมามีต่อมไทรอยด์นะคะใกล้ข้างๆต่อมไทรอยด์ก็คืออยู่ตำแหน่งเดียวกันนี่แหละมีต่อมที่เรียกว่าพาราไทรอยด์เราจะส่องให้เห็นได้ไหม พาราไทรอยด์อยู่ด้านหลังนะคะอยู่ behind คือด้านไหน ด้านหลังนะคะแล้วด้านข้างอ่ะ
ดีไซน์
Behind เก่งมาก ต่อไปต่อมไทมัสอยู่ที่หัวใจนะคะเอาตรงนี้มันไม่มี pointer ให้ครูดูให้ครูชี้อ่ะ ต่อไป ถัดลงมา กระเพาะของเราก็มีบางส่วนที่หลั่งสารที่เป็นต่อมไร้ท่อด้วยนะคะเดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูกันนะแล้วก็มี ตรงบริเวณที่ไตก็จะมีหมวกไตเราเรียกว่า adrenal gland ก็คือต่อมหมวกไตภาษาไทย แล้วก็มี อะไรอีกลำไส้เล็กนะคะก็จะหลั่ง ฮอร์โมนออกมาเหมือนกันมี รังไข่แล้วก็มีอัณฑะที่เพื่อนบอกเมื่อตะกี้นะคะก็เป็นอวัยวะต่อมไร้ท่อนะคะแล้วก็มีบางตำราก็ไม่ได้พูดถึงอย่างในหนังสือเรียนเราไม่พูดถึงก็คือ adipose tissue นะในนี้มีภาพก็ให้เรารู้ว่าต่อไปในอนาคตถ้าเราไปเรียนก็จะเป็นพวกไขมันที่อยู่ตามร่างกายของเราชั้นผิวหนังก็จะหลั่งสารออกมาเหมือนกันนะคะ ไปเรามาสรุปนะคะชนิดของ13ชนิดเนี่ยเราจะจัดกรุ๊ปมันนะกรุ๊ปของต่อมไร้ท่อนะคะต่อมไร้ท่อแบบแยกอยู่เดี่ยวนะก็คือเป็นของมันเลยโดยเฉพาะไปเลยนะคะเซลล์ทุกเซลล์ในตัวต่อมเนี่ยมีหน้าที่หลั่งสารผลิตฮอร์โมนเลยนะคะก็ได้แก่ต่อมใต้สมองเมื่อกี้อยู่ใกล้กับไฮโปทาลามัสใช่ไหมคะ ต่อไปต่อมไทรอยด์พาราไทรอยด์ก็อยู่ตรง คอของเราต่อมหมวกไตอยู่ที่ไตต่อมไพเนียนนี่ก็คืออยู่ในสมองเนาะอยู่ในสมองนะคะเมื่อกี้ไม่ได้พูดถึง ต่อไปต่อมที่อยู่รวมกับต่อมมีท่อนะคะก็ตับอ่อนรังไข่อัณฑะ นะแล้วก็รก ค่ะไต อันนี้ก็จะทำงานปะปนกันนะคะ มีหลั่งเอนไซม์ ถ้าต่อมมีท่อก็จะหลั่งเอนไซม์ออกมาทำงาน ถ้าต่อมไร้ท่อก็จะหลั่งฮอร์โมนออกมาควบคุมนะ ทีนี้สารต่างๆที่ต่อมไร้ท่อผลิตเนี่ย เราจะแบ่งชนิดของมัน เราจะถือว่าเป็นสารเนี่ยจะเป็นสัญญาณเพื่อไปส่งให้กับเซลล์เป้าหมายทำงานใช่ไหมคะ ก็จะมีสัญญาณทั้งหมด 4 แบบ เวลาเขาส่งไป แบบที่ 1 คือเป็นฮอร์โมนนะคะ สัญญาณในร่างกายที่หลั่งนะ ฮอร์โมนนี้แน่นอนว่าได้มาจากต่อมไร้ท่อ ส่วนที่ 2 คือสารสื่อประสาท อันนี้ได้มาจากเซลล์ประสาทเนาะ เชื่อมโยงกับบทที่แล้วนะคะ อันที่ข้อที่ 3 ก็คือหลั่งสารที่หลั่งจากเนื้อเยื่อของเซลล์นะคะ แบบที่ 4 ฟีโรโมน ฟีโรโมนนี้คือหลั่งออกมาภายนอกมีผลต่อสิ่งตัวอื่น สปีชีส์เดียวกันใช่ไหมคะ อย่างกลิ่นตัวของเราเนี่ยก็เป็นฟีโรโมนชนิดหนึ่งนะคะ ไว้ดึงดูดเพศผู้ ใช่เปล่า เขามีการทดลองนะ ครูเคยดูว่า เขาทดลองว่าผู้หญิงตอนที่มีประจำเดือนเนี่ยจะมีฟีโรโมนหรือเปล่า แล้วเขาก็ให้ผู้ชายที่เป็นอาสาสมัครเนี่ยดมเสื้อของผู้หญิงแต่ละคนที่มีประจำเดือน ผลออกมาก็คือผู้ชายชอบกลิ่นของผู้หญิงตอนช่วงที่มีประจำเดือนอยู่มากกว่าตอนที่ไม่มีนะคะ เราก็จะไม่รู้สึกนะ เราไม่รู้ว่าเราปล่อยฟีโรโมนอยู่นะคะ กลิ่นตุตุของเราก็คือฟีโรโมน เอาหมด แต่ว่า
กินตดนี่ถือว่าเป็นฟีโรโมนไหม
ต่อไปเราก็ค่อยว่ากันเรื่องเมนนะคะ
กินตดนี่
เดี๋ยวบทต่อไปบทเรื่องระบบสืบพันธุ์
แก๊สพิษละ ฮะ แก๊สพิษละ
นี่ก็เป็นสัญญาณ 4 แบบที่พูดถึงไปแล้วนะคะ แบบที่ 1 คือ พาราครินก็คือ local เมื่อกี้ที่เซลล์ใกล้ๆหลั่งออกมามีผลต่อเซลล์ใกล้ๆกัน เป็นการสื่อสารชนิดหนึ่งนะคะ ส่วนสารสื่อประสาทก็หลั่งจากเซลล์ประสาทมีผลต่อเซลล์เป้าหมายของมันนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่ target สิ มอเตอร์ใช่ไหมคะ motor cell เซลล์ ส่วนที่2 neurohormone neurohormone ก็คือเซลล์ประสาทหลั่งสารออกมาเพื่อควบคุมต่อมไร้ท่อ ซึ่ง สาร ต่อมหรือเซลล์ที่สร้าง neurohormone ได้ก็คือไฮโปทาลามัสใช่ไหมคะ ต่อไป ฮอร์โมนจริงๆ ฮอร์โมนก็คือตัวต่อมไร้ท่อที่หลั่งสารใส่เข้าไปในหลอดเลือดเคลื่อนที่ผ่านหลอดเลือดไปยังเซลล์เป้าหมายนะ อาจจะเป็นอย่างเช่น ต่อมใต้สมองหลั่งสารมีผลต่อท่อไตดูดน้ำกลับนะคะนี่ก็ฮอร์โมนอย่างนี้นะแล้วก็ฟีโรโมนอย่างที่บอกก็คือหลั่งสารออกสู่ภายนอกให้มีผลต่อ สิ่งมีชีวิตสปีชีส์เดียวกันแต่คนข้างนอกอีกตัวหนึ่งนะคะอย่างเช่นผีเสื้อหลั่งฮอร์โมนออกมาให้ผีเสื้อตัวเมียบินตามนะคะ ว่าไปตัวผู้หลั่งฮอร์โมน สรุปแล้วต่อมไร้ท่อแต่ละชนิดผลิตอะไรบ้างดูจากหน้านี้นะคะ อันดับแรกไฮโปทาลามัสนะในหนังสือเรามีไหมเนาะหนังสือเรามีหน้า107แต่ครูสรุปไว้ให้นักเรียนแล้วเพราะฉะนั้นนักเรียนควรโอนเงินค่า PowerPoint ของครูด้วย
กี่สตังค์คะครู ขายตรงตลอดเลยนะ
<laughs> เอ้าที่พวกเธอลงชื่ออะไรนะติวกับครูบาสยังโอนค่าหนังสือเลย
บ้านนี่ใครวะ
โอ้
ติวไหมกับครูบาส
ไม่ว่าครูบาส
ไม่หรอแล้วติวกับครูอะไรอ่ะครูฝ้าย
เรียนกับครูตัวเอง
โอ้เรียนกับครูตัวเองอ่านเอง
บิ๊กบิ๊ก
ดีมาก
วิเวียนวิเวียน
วิเวียนวิเวียน
วิเวียนด้วยวิเวียนครูก็เรียนนะตอนนี้อยู่
ครูพี่วิเวียนค่าคอร์สแพงมาก
ครูวิงเวียนอันนี้วิเวียนอันนี้วิงเวียน
วิเวียนศีรษะ
วิเวียน
สรุปนะคะไฮโปทาลามัสอันนี้ลูกก็เก็บไว้ดีๆนะนี่นะเป็นเขาเรียกนะโพยเก็บไว้ให้เรานะคะ ก็จะมีส่วนใหญ่แล้วไฮโปทาลามัสจะมีคำว่า R กับ I นะคะตรงกลางเนี่ยอย่างเช่นให้เราสังเกต GnRH แล้วก็มี GHIH ก็คือตัวไฮโปทาลามัสเนี่ยจะมีฮอร์โมนประสาทที่กระตุ้นให้ต่อมใต้ต่อมไร้ท่อทำงานกับฮอร์โมนที่ยับยั้งไม่ให้ต่อมไร้ท่อหลั่งฮอร์โมนนะคะR ก็คือกระตุ้นส่วน I ตรงนี้คือยับยั้งนะคะอันนี้เป็นจุดสังเกตนะ ต่อไปต่อมใต้สมองส่วนหน้าผลิตอะไรบ้างคะก็มี GN GN ก็คือฮอร์โมนเพศนะ มีทั้งเพศหญิงเพศชายนะคะแสดงว่าหลั่งออกมาแล้วไปมีผลต่ออัณฑะกับ รังไข่นะคะ อันนี้ก็ชื่อย่อนะ TSH ACTH GH โปรแลคติน เอนโดรฟินนะคะเราก็ตรงนี้สรุปภาพรวมก่อนเดี๋ยวจะมาขยายแต่ละจุดอีกครั้งหนึ่งนะคะต่อมใต้สมองส่วนหลัง ADH ออกซิโทซินจริงๆแล้วต่อมใต้สมองส่วนหลังเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่สร้างมาจากไฮโปทาลามัสแล้วก็มาเก็บไว้ที่ต่อมใต้สมองส่วนหลังรอการกระตุ้นนะคะ เนี่ยเห็นไหมเขาวงเล็บว่าหลังก็คือตัวเองไม่ได้สร้างตัวเองไม่ได้สร้างนะส่วนต่อมไพเนียลก็คือเมลาโทนินต่อมไทรอยด์ก็จะมีไทรอกซินกับแคลซิโทนินนะคะพาราไทรอยด์ก็พาราทอร์โมน ตับอ่อน ก็กลูคากอน นะคะกับอินซูลินนะ ต่อมหมวกไตผลิตอะไรบ้างกลูโคคอร์ติคอยด์มิเนอรัล คอร์ติคอยด์นะคะมิเนอรัลโอคอร์ติคอยด์ ต่อไปต่อมหมวกไตส่วนใน เอพิเนฟริน นอร์เอพิเนฟรินอันนี้ก็นอกจากเป็นฮอร์โมนแล้วยังเป็นถือเป็นสารสื่อประสาทเนาะชนิดหนึ่งนะคะ ไทมัส ไทโมซินรังไข่ก็อีสโตรเจนโปรเจสเตอโรนก็เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศหญิงนะคะทุกครั้งที่ แต่ละรอบเดือนที่เรามีการเปลี่ยนแปลงหรือเราพร้อมที่จะรับ ตัวอ่อนนะอัณฑะเทสโทสเตอโรนนะคะ ส่วนรกก็ HCG นี่ก็เอามาใช้ประโยชน์โดยการ วัดว่าตั้งครรภ์หรือไม่ตั้งครรภ์ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าชุดตรวจตั้งครรภ์เราเอาฉี่มาตรวจก็จะขึ้นเป็น2ขีดใครเคยเห็นชุดตรวจตั้งครรภ์บ้างไหมคะ เคยเห็นที่ไหนเอ่ย
ในละคร
ในละคร ในเซเว่นก็มีขายนะ ตอนนี้เรายังไม่ต้องใช้อันนี้นะคะ ยังไม่ถึงเวลาใช้ กระเพาะอาหารก็มีฮอร์โมน สารหลั่งจากแกสตรินออกมานะคะลำไส้เล็กซีคริทินคอลิซิโทไคนินนะคะส่วนไตก็คือเอริโทรโพอินนะ ทีนี้ ก็ คาบต่อไปพรุ่งนี้ก็จะขึ้นเรื่องฮอร์โมนทีนี้ก่อนจะขึ้นเรื่องฮอร์โมนเนี่ยจะถามห้องเราว่าใน part ของระบบต่อมไร้ท่อเนี่ยเราหนักใจในส่วนแบบไหนบ้างประเด็นไหนบ้าง การจดจำหนักใจไหมคะแบบมันเยอะเกินอย่างเงี้ยมีปัญหาไหม มูฮัมหมัดรอมฎอนมีปัญหาไหมคะลูกตรงนี้ ไม่มีเลยผมจำมาหมดแล้ว13ต่อมมีอะไรบ้าง
จำไม่ได้จำไม่ได้
วานิชาได้ไหมคะตรงนี้นะก็คือหลักๆลูกก็จะต้องรู้ว่าต่อมอะไรบ้างผลิตฮอร์โมนชนิดไหนฮอร์โมนนั้นมีผล หน้าที่อะไรนะคะเวลาเรียนเราก็สรุปออกมาแบบนี้ให้ได้ก็เท่านั้นเนาะ เดี๋ยวให้ ส่งงานที่ค้างครั้งที่แล้วนะคะเดี๋ยวครูจะปั๊มลายเซ็นนะคะแล้วลายเซ็นนี้ก็คือจะไปนับรวมตอนหลังว่ามีกี่ลายเซ็นก็จะให้คะแนน
ตอนนี้กี่เสร็จแล้ว
นะ เชิญค่ะวันนี้เราก็จะจบเท่านี้แล้วก็พรุ่งนี้จะขึ้นเรื่องฮอร์โมนนะ
เก่าเหรอ อันเก่าเหรอแม่ ไม่ไม่
เดี๋ยวเราดูก่อนอาจจะถ้าครูยังทำไม่ทันก็จะส่ง part นี้ไปก่อนนะ
ส่งเลยใช่ไหมคะ
ใช่